สวัสดีครับ วันนี้อาหว่องจะพามาดูตัวตัดด้านข้างของ หลวงพ่อผางนะครับ รูปหล่อองค์ลอยอุดกิ่งรุ่นแรกนะครับ ปี 14 หรือว่ารุ่น เข่าแคบไหลยกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะ พามาชมกันนะครับว่า ตัวตัดเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็จะให้ดูตัวตัดที่อยู่ข้างเดียวก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คืออุดใต้ฐานนะครับ อุดกริ่งใต้ฐานนะครับ มาให้ดูครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 องค์นะครับ ที่เปลือยอยู่ตอนนี้ พอจะเห็นตัวตัดด้านข้างได้ ต้องบอกว่าอันนี้เป็น รูปหล่อองค์ลอยเป็นแบบปั๊มมานะครับ ปั๊มแล้วก็ตะไบ ถูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอจุดสังเกตก็ ตัวนี้จะบ่งบอกยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าให้ดูที่เนื้อพระเป็นหลักนะครับ ที่สังเกตหลายๆองค์นะครับผม เดี๋ยวไปดูตัว ตัดนะครับว่า ตัดแบบไหน นะครับ แต่เบื้องต้นนี้ให้ดูที่เนื้อพระเป็นหลักนะครับ ตัวตัดนี้จะ แทบจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องมีการตะไบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านเดียวก่อนนะครับ นี่ครับ อาจจะดูเหมือนกันอยู่บ้างก็คือ บน ใบหูขององค์พ่อนะครับ ด้าน ขวามือนะครับ จะมี คล้ายๆเป็นติ่งที่ใบหูนะครับ แต่อันนี้ก็บ่งบอกยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวตัด ยังมีการตะไบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับ อาจจะดูเหมือนมีทุกองค์นะครับ แต่ว่าการปั๊มเหรียญมานะครับ ก็จะมีรอยแบบนี้ อยู่ตลอดครับ วันนี้ผมจะให้สังเกตดูว่า ตัวตัดนี่ ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ให้ดูที่เนื้อหาพระเป็นหลักนะครับ อันนี้คือเอามาให้ชมกันแบบ 5 องค์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ด้านใต้ฐานนะครับ ไม่ซูมเลยนะครับ กล้องนะครับ ก็ต้องใช้ การส่องอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คืออุดกิ่งใต้ฐานนะครับ นี่ครับ ลักษณะการอุดกิ่งนี้ก็ยังบ่งบอกไม่ได้นะครับว่า ต้องอุดแบบไหนนะครับ แต่ให้ดูที่ พิมพ์แล้วก็ เนื้อพระมวลสารต่างๆนะครับ เป็นหลักนะครับ แต่ผมดูว่าเนื้อพระของหลวงพ่อผางนี้จะดูเป็นฉ่ำๆนะครับ ดูเป็นฉ่ำๆนี่ครับ มาไล่ดูก็ได้ครับ สังเกตได้ว่าจะเป็นเนื้อฉ่ำๆแล้วก็ มีลมดำมานะครับ น่าจะเกิดจาก การเวลาด้วยนะครับ นี่คือรูปหล่อองค์ลอยอุดกิ่งใต้ฐานหลวงพ่อผางนะครับ รุ่นแรกปี14นั่นเองครับ